ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีความจำดี มีความจำเพิ่มขึ้น ให้คุณนั่งสมาธิทุกวันค่ะ ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ แล้ว คุณจะมี ความจำที่ดียอดเยี่ยมค่ะ